ครับผม
อ่ะทักทายแฟนๆหน่อย
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนี่แนะนำตัวไหม
ครับผมสวัสดีครับ นะฮะสวัสดีครับผม First One วรรณกรครับ
ครับสวัสดีผมเติ้ลมาติมันเนี่ยเอ้ยสวัสดีครับผมเติ้ลปฏิวัติครับโอ้ยลิ้นพันด้วยละ
อะไรแบบ
แบบแบบแบบ
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะมีโชว์เพลงแรกของเฟิร์สไปแล้วเอ้ยของเฟิร์สไปแล้วนะเมื่อปีก่อน
ครับ
ครับผม
ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างวันนั้น
โอ้ก็แบบว่า ดีใจครับที่แบบว่าพี่ๆแบบแฟนคลับแบบร้องตามได้แล้วร้องดังมากเลยครับรู้สึกแบบว่าแบบมันแบบ
ใช่ใช่ใช่ อืม
ตื้นตันใจ
อ่า
เมื่อแบบเฮ้ยดีใจแบบมีคนร้องเพลงเราได้เยอะเลย
เออ
แล้วก็ได้มีพี่เติ้ลไปช่วยร้องด้วย
อะไรอย่างเงี้ย อ่าใช่ครับเพราะว่าปกติถ้าร้องคนเดียวก็จะร้องยากด้วยเพลงนี้
ไม่แต่จริงๆอะเติ้ลอยากฟังน้องเขาร้องคนเดียวยังไม่เคยเห็นน้องเขาร้องคนเดียวแบบ เออ อะไรอย่างเงี้ยแบบอยากถ้ามีโอกาสอยากลองฟัง
อ่ะเดี๋ยวนี้ไง T-Pop ไงผมไปร้องคนเดียว
อ
เออเอาเอาแล้วเขาจะร้องคนเดียวแล้วนะ
ืม ก็ได้ร้องคนเดียวได้อยากลองฟังบ้าง
แต่พี่เติ้ลไปไหมล่ะไปดู
ไม่ดู วันไหนนะจ๊ะ
ยิบ ไม่บอก
เออ
เอาขึ้นด้วยกันปะ
ไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวมีเดี๋ยวมี showcase
ใช่ใช่ใช่ครับ
มี showcase ด้วยฮะ
ใช่
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะสงกรานต์อ๋อ
โอ้ย
แล้วส
ตรง
แล้วผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมผม
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ได้เล่นเลย
นอนอยู่ห้องนะฮะ
ไม่ได้เล่นเลย
ไม่ได้เล่นเลย
ใช่อยากจริงๆอยากไปเล่นด้วย
อ่า เหมือนมีคนหน้าเหมือนสองคนอยู่
เหรอฮะ
อุ้ย
ใช่ใช่ใช่
แต่พี่แอบเห็นอยู่เหมือนกันนะ
เขาชื่อน้องหน่วย
น้องนวย
นอน
น้องนวย
เขาที่จำได้ใช่ป่ะใช่ป่ะ
น้องนวยใช่น่าจะใช่เห็นเห็น
อ่าเป็นยังไงบ้างคะวันนั้น
เอาเป็นยังไงบ้างอ่า
สนุกอะ
มันเกิดมันเกิดอะไรขึ้นคะมันเกิดอะไร
<laughs> สนุกสนุก วันนั้นก็แบบ happy แหละฮะ แบบว่าเล่นน้ำแล้วมัน มันด้วยแบบสถานการณ์อะไรอะไรหลาย ๆ อย่างมันก็เลยแบบอ่าทำให้เป็นแบบที่ทุกคนเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เพราะว่าแบบคนมันเยอะไงครับวันนั้นก็เลยแบบว่าต้องแบบใกล้กันนิดนึงแบบแบบเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อมันเยอะ เพราะว่าคนอื่นเบียดมาอย่างนี้เลยคน
ไม่นิดมันไม่นิด
ใช่
คนอื่นแบบเบียดมาเราก็เลย
อ๋อไม่เพราะว่าเราแบบว่าแบบกลัวแบบหายแบบกลัวแบบ
กลัวหายกลัวหาย
ใครใครกลัวอะไรหายคะ
หาย กลัวกลัวพี่เติ้ลหายแบบกลัวแบบว่า
พี่ต้นหาย
หาไม่เจอ
ก็เลยต้องแบบว่าใกล้ชิดกันเลยเป็นยังไงบ้างได้เห็นคลิปหรือยังคะ
ก็ใช่ใช่ครับผม <laughs> เห็น
เฮ้ยเห็นไหม
เห็นแล้ว
ตื่นตอนแรกอะคืนแรกเลยตื่นเช้ามาตกใจมากเลยว่าแบบเต็มไปหมดเลยใช่ครับ
เกิดอะไรขึ้น
ก็เลยเราก็ไม่ได้ทำอะไรนะทำไมมันถึงเออ
อ๋อ ไม่รู้ตัวลืมลืมไปแล้วเออทางนู้นทางนู้นตัวหรือเปล่า
ไม่รู้ตัว ลืมไปแล้ว รู้ตัวหรือเปล่า
รู้นิดนึง
รู้ รู้นิดนึง
รู้นิดเดียวรู้นิดเดียว
รู้นิดเดียว
รู้นิดเดียวอ่าฮะ
ครับ
ฮะ
เห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวทางนี้ก็คือต้องแบบว่าเตรียม ไปแบบ เออ
ไปแบบ
ต้องเตรียมแบบแม่แม่ของน้องเฟิ
อ๋อ
ร์สอ่าเขาว่ายังไงดีเซ
ไม่
เออเนี่ยพี่เติ้ลมาทำอะไรผมเนี่ย
เออ
โอ้ยพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่เห็นเราทำอยู่บ่อยเดียว
<laughs> เห็นไหมล่ะ
<laughs> ไม่จริงอ่ะ
จริง
เออ วันนั้นคือแบบเป็นอะไรคือน้ำมันแบบเยอะมากเลย
น้
อ๋อใช่ใช่ครับมันเอ่อแบบก็เลยแบบเช็ดผมเช็ดหน้าเฉยๆ
เข้าตา อ่าแต่ว่าไม่ได้เล่นวันเดียวด้วย
เช็ด
ำอะไรนะฮะ
ไม่ได้เล่นวันเดียวด้วย
ไม่ได้วันเดียว
<laughs>
มีกี่วันไปทุกวัน
เล่น เล่นห้าวัน
ใช่สนุก
เป็นสงกรานต์ปีแรกที่เล่นด้วยกัน
สงกรานต์ปีแรกก็เล่นด้วยกัน
ใช่ครับ แล้วก็จัดเต็มเลย
พี่เติ้ลอาจจะเห็นคลิปแล้วอาจจะแบบตกใจแต่ว่าเฟิร์สเห็นคลิปแล้วเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ก็ก็ตกใจเหมือนกันครับแบบว่า ไม่คิดว่าแบบว่ามันจะ เราเราจะทำอะไรลงไปเนี่ย
อ่า
ไม่เล่นน้ำแหละสนุกสนุก
แต่สนุกครับสนุก
ไม่รู้ตัวทั้งสามวันเลย
จริงๆมีรู้ตัวบ้างบางวันครับ
มี มีรู้ตัว
แสดงว่าตั้งใจ เฟิร์ส
อะไรนะฮะไม่วันที่วันที่รู้ตัวก็จะไม่ไม่
อันนี้พี่ไม่รู้นะ
แต่ว่าคือน้องหนา
ไม่แต่ส่วนมากพี่เติ้ลน่ะพี่เติ้ลน่ะ
หนาว พี่อะไร พี่อยู่คนเดียวตลอดเวลาเลยพี่
ผมอยู่คนเดียวพี่เติ้ลเข้ามาเอง
อ่ะเดี๋ยวเราไป ตามเรื่องนี้กันต่อให้ให้เวลาคิดเดี๋ยววันเจอ
ได้ครับ ได้
<laughs>
กัน
<laughs> ได้ครับ
สัมภาษณ์ใหม่
ได้ฮะ
ได้
ฝากกิจกรรมวันนี้ดีกว่า
ครับผมก็ฝาก ITSSKIN ด้วยนะครับก็เป็นครั้งแรกกับทาง EVEANDBOY นะก็ขอบคุณทาง ITSSKIN มากๆครับที่ชวนเราสองคนมาเราก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆก็ขอบคุณมากๆคราวนี้เราจะตั้งใจโชว์ให้เต็มที่ครับ
ใช่ ได้ครับ
<laughs> ให้จะให้เต็มที่ครับผม
ได้ครับผมได้แล้วฮะก็ขอฝาก ITSSKIN แล้วก็ขอฝากเพลงนี้ด้วยครับผม First Love ฮะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวได้ฟังเดี๋ยวได้ฟัง
อ่า ครับผม
ครับผมฝากด้วยครับ